มาต่อกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปตรงลานพญานาคนะคะ เพื่อชมความงามของลานพญานาคริมโขงนครพนม ตรงนี้จะเป็นจุดจำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนนะคะ พานบายศรีซึ่งเขาจะแล้วแต่ท่านศรัทธาที่จะบริจาคนะคะ ไม่บริจาคก็ไม่เป็นไรค่ะ ท่านก็สามารถมารับดอกไม้ตรงนี้ไปบูชาไปไหว้นะคะ หรือใครจะบนก็สามารถบนได้นะคะสำหรับพานบายศรีเขาก็มีบริการนะคะ แต่ว่ามันเป็นพานบายศรีใบตองเราจะต้อง เสียค่าใช้จ่ายนะคะ ก็มีตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทขึ้นไปนะคะสำหรับคนจะแก้บนไม่ต้องนำของมาเองให้มันยุ่งยากนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูพญานาคกันค่ะ อันนี้เขากำลังทำพิธีนะคะ น่าจะเป็นพิธีแก้บนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูตรงฐานพญานาค ชมความงามอลังการของพญานาคนะคะ อันนี้นะคะ ปกติเขาจะพ่นน้ำออกมานะคะ แต่ว่าวันนี้เรามาเขาไม่เปิดนะคะ ก็เลยไม่ได้ชมความงามความอลังการของลานพญานาคนะคะ งั้นเราก็มาชมรอบๆก็ได้ค่ะทุกคน เดี๋ยวพาดูนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยมาแนะนำให้มาเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่เขากราบไหว้นะคะ ก็มีคำกล่าวบูชาปู่พญานาคกันนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยมานะคะ อย่าลืมแวะมาชมมาเที่ยวนครพนมกันนะคะ ท่านใดที่ชมแล้ว คิดว่าอยากชมอีกหรืออยากกดติดตามเอาไว้เมื่อมีคลิปดีๆก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กดถูกใจให้ด้วยนะคะ อันนี้ฝั่งโน้นนะคะที่เห็นแสงไฟก็คือตรงข้ามของเราก็คือประเทศลาวนะคะ แขวงคำม่วนนะคะ เมืองท่าแขกประเทศลาว ตรงนี้เขาก็จะ โอ้โห ตรงนี้เดี๋ยวเรามาชม ข้างในข้างในฐานพญานาคกันนะคะ ซึ่งเขาจะทำเป็นแหล่งไม่ใช่แหล่งนะคะเขาจะทำจัดนิทรรศการเป็นแหล่งความรู้นะคะ ให้กับทุกคนนะคะ จะเป็นการ จัดไว้ว่านครพนมมีกี่อำเภอนะคะ มีของดีอะไรบ้าง ประวัติความเป็นมาต่างๆนะคะแล้วก็มีการเข้ามากราบไหว้ตรงนี้ได้นะคะ ตรงนี้จะเป็นลานที่เขาใช้บวงสรวงแก้บนกันนะคะ เพราะตอนนี้เห็นกำลังจะมีนางรำออกมาอยู่นะคะ แต่ว่าเราจะเข้าไปถ่ายใกล้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าอีกติดๆกันเขาก็กำลังถ่ายละครนะคะ ซึ่งน่าจะมีกันทุกวันนะคะ อันนี้ก็คือนครพนมนะคะ เมืองที่ไม่เคยหลับไหลนะคะ เมืองริมโขงของอีสานอีกเมืองหนึ่งที่ควรที่จะมาเยี่ยมนะคะ มาชมนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ ลมเย็นสบายนะคะ ผู้คนใจดีนะคะ พูดเพราะค่ะ อันนี้ผู้คนเขากำลังน่าจะถ่ายละครแล้วก็กำลังจะบวงสรวงอยู่นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปที่ถนนคนเดินกันค่ะ